Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูข้อมูลสเปคมือถือที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Realme นะฮะ นั่นก็คือ realme Narzo N ห้าสิบห้า นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลมือถือของรุ่นนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้ากดแล้วไปดูข้อมูลมือถือกันเลยครับ ไป เดี๋ยวมาเริ่มต้นดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ สำหรับความหนาของตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า กรัม สำหรับวัสดุของตัวเครื่องนะครับผมด้านหน้าเป็นกระจกส่วนขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมสามารถใส่ซิมได้แบบ Dual SIM นะครับที่สำคัญเนี่ยถาใส่ซิมนะครับยังสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับโดยไม่ต้องสลับนะครับว่าจะใส่ซิมสองหรือว่าใส่ micro เอส ดี card นะฮะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ realme Narzo N ห้าสิบห้า นะผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว คิดเป็นอัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดที่ทำได้นะผมจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ nit สีสันของหน้าจอให้มามากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี ความละเอียดหน้าจอระดับ Full เอช ดี Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง พี พี ไอ ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะฮะ สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Helio G แปดสิบแปด บนสถาปัตยกรรมระดับ สิบสอง นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู เป็นของ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี ทู นะฮะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าตัวเครื่องนะสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้อีกต่างหากนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์นะฮะ สำหรับหน่วยความจำของตัวเครื่องนะครับผม แรมนะครับเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งมีให้เลือกสองขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หก กิกะไบต์ นะฮะ ส่วน รอม นะครับผมจะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมมีให้เลือกสองขนาดเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับด้านหลังนะผมติดตั้งกล้องมาให้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลังนะครับผมความละเอียด หกสิบสี่ เมกะพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด รองรับระบบ พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนในกล้องนะผมเป็นกล้อง Depth นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า F อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า F อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ลำโพงมีมาให้หนึ่งลำโพงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องยังมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ โดยในสเปคเคลมว่าชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นนะฮะ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะผมมี สอง สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Prime Black แล้วก็ Prime Blue นะครับอ๋อลืมไปนะครับ นอกจากนี้นะฮะหน้าจอของ realme Narzo N ห้าสิบห้า เนี่ยยังมี Mini Capsule ด้วยนะครับ ที่เป็นหน้าจอเด้งดึงนะครับ คล้ายๆกับมือถือบางรุ่นที่เปิดตัวไปเมื่อไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็ท่านผู้ชมก็จะรู้นะครับว่ารุ่นไหนเนาะนี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการของ realme Narzo N ห้าสิบห้า นะฮะมือถือราคาประหยัดรุ่นใหม่จากค่าย Realme นะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับว่ามือถือรุ่นดังกล่าวเนี่ยจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย